โอ้เขารวม2ตัวเลยครับมา เห็นไหมครับไอตัวคูหนุนครับ
รับลูกดอกยัง
ฮะ
รับลูกดอก ไม่คม ยิงอะไรก็ไม่เข้า
มาครับตัวคูหนุนนะครับ แสนชัยคูรอบแล้ว นะครับคูหนุนครับ มาอีกตัวครับมาฉบลงล่างไปก่อนอันนั้นกุกเดียวนะครับ อันนี้ไม่รู้กี่กุกครับ มาจากข้างนอก นะครับครูหนุนครับยังเพาะเลยครับเรียกคำครูคำด้วย ไม่รู้ไอ้ตัวหลิวไปไหนเลยครับ มาอีกตัวแล้วครับ ใครจะโดดก่อนเนี่ย ดีมากให้คุณหนุนโดดก่อน เรียบร้อยครับติดแล้ว เดี๋ยว คุณหนุนครับ ของดีครับ ไปชมครับ ให้รีบเอาลงครับลองสวิงใหม่เลยนะครับ เปิดฉากได้คุณหนุนของดีเลยครับ ครับ ลงมาชมครับดีไม่ดีดูเอาครับดูสร้อยครับละเอียดยิบ คารมสุดๆ เสียงใหญ่ด้วยโอเคครับ ขึ้นต่อครับ